ถูก แล้ววันนี้เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะไอ้ตรงที่อะไรนะไอ้สระแก้วอ่ะ วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยก็ทนไม่ไหวก็ออกจะมาหวดกับไอ้พวกเขมรเหี้ยๆเนี่ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะมาช่วยทหาร
เออ อืม
โอ้โห
นั่นนะ
มาจีบปากจีบคอพูดกูนึกว่าเป็นอะไรแล้วตอนนี้กลายเป็นแมนหรือเปล่ามันเลยเนี่ยเราต้องนะอย่างนี้ต้องอย่างนั้นนะจะไปต่างๆไอ้เหี้ยหน้าส้นตีนอย่างนี้
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้คนที่ขี้โกงเลือกตั้งเนี่ยจะมานั่งแล้วเที่ยวคุยว่าคนนู้นโกงคนนี้โกงตัวแม่งติดคุกก็เพราะแม่งโกงเลือกตั้งแหละ
เออ ครับ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ไอ้ห่าพวกนี้แม่งทั้งนั้นน่ะติดคุกมาทั้งนั้นน่ะแล้วมึงยังมีน้ำหน้ามานั่งโชว์แต่งเนื้อแต่งตัวจะเป็นเหมือนมากูรูแต่สัตว์ติดคุกตลอดพวกนี้ติดคุกมาก่อน
ครับ เออ
นะ
เออ
แม่งไม่มีทำอะไรให้ประเทศชาติเจริญ
โกงเลือกตั้ง
ก็บอกแล้วไงว่าไอ้คนที่เหี้ยๆอย่างเงี้ย เหี้ยๆบางคนเนี่ยไปเที่ยวคนนู้นบอกคนนู้นโกงคนนี้โกงสุดท้ายเข้าตัวแม่งโกงทั้งนั้นติดคุกเพราะโกงเขาอ่ะ
เออ
มึงยังมีหน้ามาบอกว่าคนนั้นโกงคนนี้โกงไอ้สัตว์
เออ
เห็นไหม เล่นกันอีกประเภทหนึ่งให้ยกเลิก MOU นะไอ้สัตว์นี่หัวใจเขมรเลยเนี่ยเป็นทายาทของไอ้ฮุนเซนหรือเปล่าจะให้ยกเลิกมาออกเป็นกระบวนการกันบอกยกเลิกหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เออ เออ ครับ
สัญญามีไว้อดีแล้วไว้ค้ำคออดีแต่พวกอยากยกเลิกตอนแรกอยู่รัฐบาลไม่อยากยกพอไปอยู่ไม่ได้อยู่กับรัฐบาลกูอยากยกเลิกอย่างงู้นอย่างนี้เอาประเด็นเข้ามาเพื่อจะมาเล่นอย่างงู้นเล่นเกมการเมืองซะจนโถไอ้พวกชิบหายไอ้เหี้ยต้องด่าไอ้พวกชิบหาย
เออ ที่สำคัญนะที่
ถูก แล้ววันนี้เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะไอ้ตรงที่อะไรนะไอ้สระแก้วอ่ะ วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยก็ทนไม่ไหวก็ออกจะมาหวดกับไอ้พวกเขมรเหี้ยๆเนี่ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะมาช่วยทหาร
เออ
ผมก็บอกให้
ครับ
ผมยังไม่เห็นในนักการเมืองหน้าไหนเลยไอ้เหี้ยออกมาเข้าข้างทหารไอ้สัตว์ AR ก็จะออกมาทำลายชื่อเสียงประเทศ discredit ประเทศ เห็นไหม คุณดูเอาดีครับมีแต่นักการเมืองซีกรัฐบาลเนี่ยเขาช่วยกันทำเขาช่วยกันคิด กับกองทัพแต่เหี้ยฝ่ายค้านดีแต่เล่นตรงข้ามเล่นแต่ตรงข้าม
อืม
อยู่ดีๆแบบ MOU 43 MOU 44ยกเลิกยกเลิกยกเลิก มากลัวเหี้ยอะไรเหรอกลัวใครเขาจะจับได้เหรอว่าใครไปอยู่เบื้องหลังกัน ไอ้สัตว์ ทำไมรับงานกับใครกันอีกอ่ะ
ครับ
MOU 43 44เนี่ยใครอยู่เบื้องหลังล่ะผลประโยชน์ตกกับใครอ่ะ
อืม
ฝนตกขี้หมูไหลพอคนอะไรมารวมกันเนี่ยเหี้ยรวมกันไปรวมกันมาลืมหมดเลยไอ้เหี้ยลืมมาไปเกมการเมืองเขาก็ดวงไม่ทวง
ครับ
หัวสว
อืม
ก็ไม่เอาอะไร
อืม
อะไร จะเอาอะไร อะ พวกมึงจะเอาอะไรกัน แล้ววันนี้เนี่ยจะกินไหมจะกินประเทศกันไปถึงไหน
ครับ
นะแล้ววันนี้ใครขายชาติกันแน่เอากันดีกว่าใครขายชาติจะยกเลิก
เออ อืม
MOU ใครขายชาติวะเอาไอ้พวกที่ชุมนุมอะอยากถามแม่งหน่อย ไอ้เหี้ยใครขายชาติ ไอ้สัตว์
<chuckles> เออ
เหี้ย เอากันตรงๆเนี่ย
เออ
ไอ้ส้นตีน แหม
นายกแล้ว นะ
แต่ไม่รอดก็คือไม่รอดเขาก็ตั้งใหม่ยังมีแคนดิเดตอีกหนึ่งคนนี่ครับ เอ๊ะ
เออ
แล้วคนที่จะคิดตั้งรัฐนายกรัฐมนตรีเนี่ยคิดเองเออเองมึงเอาอำนาจอะไรมาครับ อำนาจมึงเหรอฮะ
อ้าวมันก็คิดเองเออเองทั้งนั้นแหละครับพี่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ
ไม่ ขอโทษนะฮะเอามาทำส้นตีนเลยฮะ
เออ
เอามาทำเหี้ยอะไรครับ
เออ
ขอโทษนะถ้าใครที่ปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปเอานู่นเหรอฮะจะไปเอาอนุทินเหรอฮะ
เออ
เอ้าพรรคเพื่อไทยก็ยังมีอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริอยู่ครับ
เออ
นะครับ
ครับ
ขอโทษนะคงจะไม่มีแล้วครับความคิดที่พรรคเพื่อไทยจะไปเอาไอ้อนุทินมานะฮะ ขอโทษนะเอามาทำส้นตีนเลยฮะ
อืม
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเดี๋ยวคดีทั้งเขากระโดงทั้งอะไรต่อมีอะไรมันเยอะแยะและนี่ยังไม่มีอีกนะฮะคุณเห็นสภาชิโนไทยไหมฮะ
อืม
สภาชิโนไทยไปดูดิครับ
เอามีด้วยเหรอ
ยังคาราคาซัง ฮะ
เออสะพานชิโนไทยด้วยเหรอ
ก็สร้างสภาโดยชิโนไทยนะครับก็ไปดูเอาสิครับ
เออ อืม
สภาชิโนไทยยังไม่มีการพิจารณายังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีใครเซ็นรับเพราะว่ามันยังไม่เสร็จไอ้ตรงนู้นก็ปูดไอ้ตรงนี้ก็ทะลุไอ้ตรงนั้นก็ไปอย่างนี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกกันเลยครับว่าใครฮะใครเที่ยวปล่อยข่าวจะเอาอนุทินนะขอโทษนะฮะ
อ่า
มึงเอาชาติหน้าตอนบ่ายๆไปคิดเอาสมองไปคิดนะครับ แล้วก็บอกให้เลยครับว่าและอย่างพรรคเพื่อไทยก็คงไม่จำเป็นแล้วครับอย่างสำหรับอนุทินที่ออกไปแล้วก็ออกไปเลยฮะ
ครับ
นะครับจะไปอยู่จะเป็นยังไงก็ช่างแม่งฮะไม่เกี่ยวกัน
อืม ครับเขาไม่ได้ง้อได้งอนมานะ
นะครับเพราะไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยฮะพรรคเพื่อไทยมีสิทธิ์ที่จะตั้ง
เออ
เพราะอะไรวันนี้พรรคเพื่อไทยก็มีเสียงก็พอในสภาและพรรคร่วมรัฐบาลเขากำลังจับมือกันกลมเหนียวแน่นไม่มีใครเขาแตกแถวฮะถึงจะเป็น260กว่า269เสียง267เสียง
ครับ
คุณก็ดูเอาเถอะครับ
อืม
นะครับนี่คือพูดไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดมีอันที่ว่า ในวันที่29นี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารหลุดก็ยังมีท่านชัยเกษมนิติสิริ นะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดมากแล้วครับวันนี้ยังไงรัฐบาลก็ยังมีอยู่ครับและไม่ต้องกลัวแล้วครับแต่เป็นไปไม่ได้แล้วครับฝ่ายค้านจะมาเป็นรัฐบาลนะยากครับ
อืม นะฮะ
รู้เปล่าไม่ใช่มันคิดยังไงเขาเรียกว่ามันจะคิดข่าวลวงเอาข่าว fake news ออกมาเพื่อให้คนนึงหาว่าอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เรียกคะแนนเสียงแต่มันไม่ได้หรอกครับ
นะ ครับ
นะฮะคิดอัปปีอย่างนี้มันไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บอกวันนี้มึงไปเป็นฝ่ายค้านแล้วแคนดิเดตมันต้องฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลออก
อืม ครับ
250ก็จบแล้วครับ เกิน
เออ
251มาก็เป็นนะเป็นต่อครับ
เออ
เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับหรือใครจะหิ้วถุงขนมมันก็คงยากนะฮะ เพราะวันนี้เขาไม่เอาด้วยแล้วครับกับพรรคสีน้ำเงินและก็กับพรรคส้มไม่มีใครก็เอาด้วยฮะ
เออตอน ครับ
แม้กระทั่งเรื่องลบกันลบกับ
เออ
เขมรนะพรรคส้มยังต้องมีหน้านะจำได้ยายคนนี้ได้ไหม ยายปลาหมอคางยื่นน่ะ
อืม
ออกมาพูดว่าเขาต้องเป็นฮีโร่สร้างฮีโร่ก็ฮีโร่ก็อยากเป็นฮีโร่ในการสนามรบเพราะฮีโร่ก็ต้องให้รบกันต่อไปเพื่อจะมีฮีโร่เกิด
อ่าอ่า อืม เออ
เขายังไม่หยุดรบแล้วกันหรอกครับเขาต้องรบมันคิดอย่างนี้ไงฮะ
ครับ
ก็ผมที่พูดอยู่นี่ไงว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นคนไทยหัวใจเขมรกันเยอะ ทำไมล่ะฮะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีข่าวออกมาว่าเสี่ยหนูจะมาเป็นถามว่าทำไมแล้วเสี่ยหนูมีอะไรที่จะต้องเป็นได้ฮะมีคะแนนเสียงเท่าไหร่
เออ
ใครก็เอาด้วยฮะ วันนี้ทำลำพังเอาเขากระโดงก่อนดีกว่า เดี๋ยวนี้มีข่าวดีเร็วๆนี้เขากระโดงกับสว ที่ตอนนี้หัวกันแหลกไม่ได้หัวนะฮะแม่งโกงแม่งโกง
ครับ
ต้องพูดว่าโกงฮะสวโกงฮะ
ครับผม
วันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่ก็ยังแหมมีหน้าอยากจะเป็นนายกขอโทษนะฮะ
เนี่ย
วันนี้เนี่ยสภาชิโนไทยเลย
คือตอนเนี้ยไอ้
เอาแค่สภาก่อนที่สร้างเนี่ยแดงกับน้ำเงินทะเลาะกันเองมาเกี่ยวอะไรกับส้มบอกมันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ยแดงก็ไม่ได้ทะเลาะกับใครหรอกไอ้สัตว์มีแต่น้ำเงินกับส้มเนี่ยทำไมไปจูบปากกันได้อะทีแรกก็ด่ากันชิบหายวายป่วงในสภายายสิริวัลไม่ต้องเข้ามาดูหรอก
เออไอ้พวก เออ ครับ เออ
นะมึงไม่โน่นไปเชียร์ส้มของมึงโน่นอีควาย นะ
เออ
เข้ามาให้ด่าทำเหี้ยอะไร อีส้มอย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ครับ
นะอีเหี้ยอย่าร้อนตัววันนี้ด่ามันหน่อยเว้ยเพราะว่าออกอะไรออกทั้งไอ้ TikTok ไอ้ TikTok ไม่ได้ออกนี่ด่ามันชิบหายออก Facebook อย่างเงี้ยด่าเต็มที่หน่อย
เออ
กูไม่ง้อแม่งแล้ว
ครับ
TikTok ไอ้สัตว์ นะกูเอา Facebook กูเนี่ยแหละ
เออ
ล่อเต็มเต็ม ความจริงความลับมันไม่มีในโลก ถึงเวลามันมาปูดตรงรัฐบาลชุดของตั้งคุณแพทองธารชินวัตรมันนี่ปูดหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ไอ้ไซอะไรอะ ไอ้ คอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งบ่อนทั้งคอลเซ็นเตอร์ทั้งยาเสพติด
อืม
นะและสแกมเมอร์มันมีหมดฮะวันนี้มันมาปูดตอนนี้หมดหัวสวก็โดนจับได้ทุกอย่างมาปูดตอนนี้หมดแล้วใครล่ะครับ
ครับ อืม
หรือว่าวันนี้พรรคส้มเขาจะพยายามประกบกับพรรคน้ำเงินเพื่ออะไรให้ช่วยเรื่องสสอีก4คนที่จะโดนล้มล้างปปช.จะโดนออกอยู่วันสองวันนี้หรือจะยังไง
อืม เออ
ขอโทษนะฮะถ้า4คนออกมาก็แทบหมดพรรคนะฮะ เห็นไหมฮะก็วันนี้แล้วประชาชนเนี่ยเขาตาสว่างกันหมดแล้วครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เออ
ระหว่างไทยกับเขมรมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้จะปราบพวกมีอิทธิพลจะปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปราบไปปราบมาวันนี้มันกระทบหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าที่ไทยจะโดนกัมพูชาเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยและรัฐบาลชุดไหน
เออ
ที่ปล่อยให้เข้ามาคาราคาซังอยู่วันนี้ซึ่งเป็นประเด็นอยู่
ครับ
นะครับแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่ตามหากันใหญ่ตามหากันไม่ได้อยู่ไหนไกลครับก็ไอ้เหี้ยฮุนเซนละหัวหน้าแก๊ง ไอ้เขมรเนี่ยละหัวหน้าแก๊งอาจจะมีพ่วงนะฮะ
อืม
จะมีคำถามพ่วงว่าเอาแล้วไปเกี่ยวอะไรกับนักการเมืองไทยมันก็อาจจะมีไอ้นักการเมืองไทยบางพรรคที่ไปเอี่ยวกับไอ้ฮุนเซน
ครับ
อาจจะเป็นได้เพราะอะไรฮะเพราะบ่อนมันมีฮะใครเป็นชื่อเจ้าของอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ศิษย์สหายมีกี่สหาย3สหาย4สหายนะครับเป็นของใครบ้างอะไรบ้างแบ่งกันชิบหายวายป่วงแบ่งกับใครบ้างแบ่งกันนายทหารใหญ่อดีตนายทหารใหญ่ด้วยหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพยายามปัดแล้วปัดอีกปัดแล้วปัดอีกแต่ผลสุดท้ายครับมันก็ปูดแดงขึ้นมาทุกวันนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายพอน้ำแห้งแม่งตายจริงๆและแม่งตายยกแกงยกเล้าเลยไม่ว่าไอ้เหี้ยไอ้ห่าไอ้สัตว์ไอ้แก่ไอ้เฒ่า
ครับ อืม ครับ
เรียบร้อยหมด
เออ
เห็นไหม นี่ผมพูดเองนะผมไม่ได้ว่าใครนะเดี๋ยวจะมาเป็นเดี๋ยวเป็นแกเลยจัดยูโอทีมึงเอาอะไรมาพูดอะกูพูดของกูเรื่อยๆอ่ะ
อา เออ
ก็กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครใครอยากรับก็รับไปใครอยากเหี้ยก็เหี้ยไป นะช่างแม่งไม่ไรวันนี้เขาตาสว่างกันหมดแล้วถ้าลองไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ป่านนี้คนก็ยังดักดานกันหมดไม่รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรใครงาบเขาใครทำอะไรใครเปิดบ่อนใครทำอะไรคอลเซ็นเตอร์ใครมีเอี่ยวกับเรื่องยาเสพติดยาอะไรยากัญชงกัญชาปลูกกันที่ไหนเขาบอกว่าแหมปลูกแป๊บเดียวให้ปลูกบ้านละ6
อืม ครับ เออ เออ อืม
ต้นไอสัตว์พอประกาศปั๊บแม่งโตเร็วเหลือเกินเท่าหัวคนแล้ว ไอ้เหี้ยเอากัญชาเข้ามากันแล้วไอ้เหี้ย
ครับ
อย่างนี้นี่ครับ ผมพูดอย่างนี้มันเป็นอะไรล่ะ
เออ